ว่ากันว่าผีนางตานีชอบล่อลวงผู้ชายไปลวนลาม ด้วยรูปร่างหน้าตาที่งดงาม ทำให้ชายใดที่ได้พบเจอ เป็นอันต้องตกหลุมรักไปจนถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์ ชายใดที่ได้ผีนางตานีเป็นภรรยา สุดท้ายมักจะต้องมีอันเป็นไป เรื่องราวของนางตานีจะเป็นยังไง จะสนุกสนานตื่นเต้นแค่ไหน เรามารับชมกันได้เลยนะคะ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่เงียบสงบกลางป่า มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีนางตานี ที่สิงสถิตอยู่ในดงกล้วย ที่ชอบล่อลวงผู้ชายให้หลงรัก เรื่องเล่านี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเตือนภัยผู้ชายในหมู่บ้าน ซึ่งผีที่ได้รับการบรรยายไว้ว่า เป็นผีที่มีรูปร่างหน้าตางดงามที่สุด นั่นก็คือผีนางตานี เป็นผีหญิงสาวสวย ผมยาว ฝ่ามือฝ่าเท้าแดงอ่อน เหมือนขานกพิราบ ริมฝีปากมีสีเหมือนตำลึงสุก กลิ่นกายหอมดอกกล้วย ห่มสบายสีตองอ่อน นุ่งโจงกระเบนสีตองแก่ ตามแบบสตรีไทยโบราณ ในหมู่บ้านแห่งนี้ มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับผีนางตานีที่เคยหลอกหลอนชาวบ้านหลายคน บางครั้งในคืนที่เงียบสงัด เสียงหัวเราะโหยหวนของเธอ จะดังขึ้นพร้อมกับสายลมที่พัดผ่านดงกล้วย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีนางตานีที่เคยหลอกหลอนชาวบ้าน โดยเฉพาะเหล่าชายหนุ่มที่หลงเข้าไปในดงกล้วย บางครั้งผู้ชายเหล่านั้นจะได้ยินเสียงอ่อนหวานของผู้หญิงปริศนาดังขึ้น พ่อหนุ่มรูปหล่อ เจ้าหลงทางหรือเปล่า เสียงนั้นดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง ทำให้พวกเขาสับสน และตกใจกลัว หากพวกเขาตอบเสียงนั้น หญิงสาวแสนสวย ในชุดไทยโบราณสีเขียว จะปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา เธอคือผีนางตานี ด้วยรูปร่างหน้าตาที่งดงาม ทำให้ชายใดที่ได้พบเจอ เป็นอันต้องตกหลุมรัก ไปจนถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์ แต่ชายใดที่ได้ผีนางตานีเป็นภรรยา สุดท้ายมักจะต้องมีอันเป็นไป นอกจากเรื่องราวการหลอกลวงแล้ว ผีนางตานียังเป็นผีที่มีความน่าสงสาร เธอต้องมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ที่ต้นกล้วย ตามลำพังในป่าลึก เป็นผีที่โหยหาความรัก และต้องการความอบอุ่นจากผู้ชายที่รักเธอ แต่กฎของวิญญาณผีตานี คือการดูดพลังชีวิตของคนที่รักเพื่อรักษาพลังชีวิตของตัวเอง ทำให้ชายใดที่อยู่กับนางตานี จะถูกดูดพลังชีวิตไปจนหมด และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงกฎนี้ได้ มีชายหนุ่มหลายคนที่เคยเล่าว่า พวกเขาเห็นดวงตาสีแดงของผีนางตานีในความมืด รอยยิ้มที่ดูแสนเศร้าของเธอ ทำให้พวกเขารู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว หลายคนที่เข้าไปในดงกล้วยในยามค่ำคืน ต่างพากันหายสาบสูญอย่างลึกลับ มีเรื่องเล่าถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อบุญมา ซึ่งถูกผีนางตานีหลอกไปจนได้เป็นสามีของเธอ บุญมาได้เล่าว่า ในคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงร้องไห้ในดงกล้วย เมื่อเขาเข้าไปดูพบหญิงสาวสวยคนหนึ่งที่นั่งร้องไห้อยู่ เจ้าเป็นใครกัน ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ บุญมาถามด้วยความสงสาร หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ดวงตาสีแดงของเธอสะท้อนแสงจันทร์ ริมฝีปากสีตำลึงสุกแย้มยิ้มอ่อน ข้าคือออนอนง ข้าต้องการความช่วยเหลือ เจ้าจะช่วยข้าไหม บุญมาไม่รู้ตัวว่า ตกอยู่ในมนต์สะกดของผีนางตานี เขาพาออนอนงกลับบ้าน และในคืนนั้นเขาก็กลายเป็นสามีของเธอ แต่หลังจากนั้น บุญมารู้สึกอ่อนแอลงทุกวัน ร่างกายซูบผอมและเหนื่อยล้าตลอดเวลา ชาวบ้านต่างเตือนเขาให้ห่างจากออนอนง แต่บุญมาก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง บุญมารู้สึกว่าตนเองไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้อีก เขาตายอย่างลึกลับในอ้อมกอดของออนอนง ชาวบ้านต่างหวาดกลัว และเชื่อว่าผีนางตานีได้ดูดพลังชีวิตของบุญมาไป เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ชายหนุ่มในหมู่บ้านต่างหวาดกลัว และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในดงกล้วยยามค่ำคืน เพื่อป้องกันไม่ให้พบเจอกับผีนางตานีที่สิงสถิตอยู่ในดงกล้วยนั้น ในค่ำคืนที่เงียบสงบ เมื่อไม่มีผู้ชายหลงเข้ามาในดงกล้วย นางตานีจะนั่งอยู่ใต้ต้นกล้วย มองดวงจันทร์ด้วยสายตาเศร้า เธอว้าเหว่และเหงา คิดถึงความรักที่ไม่อาจเป็นไปได้ เสียงร้องไห้เบาๆของเธอ มักจะดังไปตามสายลม ทำให้ผู้คนที่ได้ยินรู้สึกสลดใจ นางตานีต้องทนอยู่กับความเหงาและความรักที่ไม่อาจสัมผัสได้ แม้เธอจะมีรูปร่างงดงาม แต่ภายในใจของเธอ กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอต้องการเพียงคนที่รักและเข้าใจ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ทำให้เธอต้องอยู่ในสภาพนี้ตลอดไป แต่ทว่าทองเอก หนุ่มชาวบ้านรูปงาม กลับไม่ได้ใส่ใจกับคำเตือนเหล่านี้ เขาเป็นคนรักการผจญภัย และมักออกหาของป่ามาขาย เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว คืนหนึ่ง ทองเอกเดินผ่านดงกล้วย แสงจันทร์ยามค่ำคืน ที่ส่องผ่านยอดไม้ลงมาที่ต้นกล้วย ทำให้ทองเอกมองเห็นต้นกล้วยได้อย่างชัดเจนในความมืด ในขณะนั้น ก็มีเสียงหวานหวานดังขึ้น พ่อหนุ่มรูปหล่อจ๊ะ เจ้ามาคนเดียวหรอ ทองเอกหันไปตามเสียง พบหญิงสาวสวยผมยาว ผิวขาวเนียนนุ่ม เธอยืนอยู่ใกล้ๆต้นกล้วยใหญ่ ที่เขากำลังมองอยู่ ทองเอกตะลึงในความงามของเธอจนแทบลืมหายใจ หญิงสาวยิ้มอ่อนหวาน ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ มือเรียวยาวของเธอ แตะที่แก้มของทองเอกเบาๆ กลิ่นหอมดอกกล้วยอ่อนๆ ลอยมาจากร่างของเธอ ฉันชื่อออนอนงอาศัยอยู่ที่นี่จ้ะ พ่อหนุ่มไม่กลัวผีตานีเหรอ ทองเอกยิ้มพลางส่ายหัว ข้าไม่กลัวผีตานีแต่ข้ากลัวจะไม่ได้พบเจ้ามากกว่า ออนอนงหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเอื้อมมือจับมือทองเอก และพาเขาไปนั่งใต้ต้นกล้วย ในค่ำคืนนั้น ทั้งสองพูดคุยกัน จนกระทั่งทองเอก รู้สึกเหมือนตกอยู่ในมนต์สะกด ความงามและเสน่ห์ของออนอนง ทำให้เขาลืมสิ้นทุกอย่าง หลังจากคืนนั้น ทองเอกมักจะมาหาออนอนงทุกคืน ทั้งสองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง และกลายเป็นคู่รักกัน ทว่าความสุขของทองเอก เริ่มมีเงามืดเข้ามา เมื่อร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแอลงทุกวัน เขารู้สึกเหนื่อยล้าและซูบผอมลง จนชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็น ทองเอก เอ็งดูไม่สบาย ทำไมไม่ไปหาหมอล่ะ ชาวบ้านถามด้วยความเป็นห่วง ทองเอกพยายามหลีกเลี่ยงคำถาม และยังคงไปหาออนอนงทุกคืน แม้เขาจะรู้สึกอ่อนแอมากขึ้นทุกวัน จนในที่สุดเขาทนไม่ไหว และถามออนอนง ทำไมข้าถึงรู้สึกอ่อนแอลงทุกวัน ออนอนงมองทองเอกด้วยสายตาเศร้า ข้าเสียใจทองเอก พลังชีวิตของข้าอ่อนแอมาก และพลังของเจ้าถูกถ่ายโอนมาหาข้าเพื่อความสมดุล ข้ารักเจ้าแต่ข้าก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ ทองเอกน้ำตาไหลด้วยความเสียใจ เขารู้ว่าเขารักออนอนงเกินกว่าจะละทิ้งเธอไป แต่เขาก็ไม่อยากจบชีวิตในสภาพนี้ ในคืนสุดท้าย ที่เขาไปหาออนอนง ทองเอกรวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายเพื่อพูดกับเธอ ข้าไม่เสียใจที่ได้รักเจ้า ออนอนงน้ำตาไหลเช่นกัน เธอกอดทองเอกไว้แน่น ร่างของเขาค่อยๆอ่อนแรงลง จนกระทั่งเขาสิ้นลมหายใจในอ้อมกอดของเธอ หลังจากการตายของทองเอกก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปในป่าอีก ดงกล้วยตานีกลับมาเงียบสงบเหมือนเดิม ในคืนที่แสงจันทร์ส่องสว่าง ออนอนงนั่งอยู่ใต้ต้นกล้วย คิดถึงความรักที่เธอเคยมี เธอรู้สึกเสียใจและโหยหา อยากมีคนที่รักเธออยู่ข้างๆ แต่เมื่อใดที่เธอมีความรัก เธอกลับต้องสูญเสียมันไป เพราะพลังชีวิตของชายหนุ่มถูกดูดไปเพื่อเธอ ออนอนงคิดถึงทองเอกชายที่รักเธอโดยไม่กลัวความตาย เขาทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวา แม้จะเพียงชั่วครู่หนึ่งก็ตาม แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่อาจรักษาความรักนั้นไว้ได้ ในที่สุดเธอต้องสูญเสียเขาไป ออนอนงนั่งคิดถึงทุกคืนวันและน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอรู้ว่าเธอต้องอยู่ในดงกล้วยนี้ตลอดไป และไม่สามารถหาความรักที่แท้จริงได้ แม้เธอจะมีรูปร่างงดงาม แต่ชีวิตของเธอ กลับเต็มไปด้วยความเหงาและเศร้า เธอเพียงต้องการความรัก แต่กลับไม่สามารถมีมันได้ เธอเพียงต้องการคนที่รักเธอ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ทำให้เธอต้องอยู่ในสภาพนี้ตลอดไป เรื่องราวของทองเอกและผีนางตานี ยังคงมีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานอยู่ในหมู่บ้านเพื่อเตือนภัยบรรดาชายหนุ่ม ให้ระวังความงามและเสน่ห์ของนางตานีที่อาจนำไปสู่ความตายได้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวด Channel ด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ